ช่วงนี้นะคะ ดูดวง
ดูดาว
โอ้โหโดยแก้ว นพเก้าและคุณหมอนนนี่นะคะ
จ้า
หมอดูดวงดูดาวของเราเห็นฉากไหมครบไหมเนี่ย
เห็นสิไฮโซไฮซอสนะคะตอนน้อือหื
ไฮโซไฮซอใช่ไหมี ก็ได้ <laughs> ตอนนี้เลยใช่ไหม
อ ฉากใหม่แบบกิ๊บเก๋มากๆเลยนะคะ
เราบอกแล้วนะวันนี้ prelim อุ้ยฉากชุดเดียวกับสีเดียวกับชุดดิฉันเลย
ค่ะ
คือ prelim หมายความว่าเดี๋ยวคงจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงก่อนจะจบรายการต้องบอกก่อนว่า
เออ ค่ะ
ต้องขอบคุณนะคะ อาจารย์อภิชยาอังควิภาสนะคะอาจารย์มิ้วนะคะเพราะว่าได้สละเวลา
ค่ะ ค่ะ อื
ของอาจารย์มามาจัดการเคลียร์เรื่องฉากต่างๆ
ม
ให้รายการพระดีร้อยแปดนะคะ
ค่ะ
ซึ่งอาจารย์ก็เรียนปอเอกด้วยนะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนที่ทำฉากให้เราเนี่ย
อื
กำลังส่งหัวข้อกำลังจบทุกอย่างกำลังโหนัวได้ที่เลยก็สละ
ม อ่าอ่าเราก็นัวด้วย
เราก็นัวด้วยเพราะเราว่าไออาจารย์เออมิ้วเอออาจารย์มิ้วคะรายการจะออนแล้วนะคะอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ต้องขอบคุณนะคะ
<laughs> ค่ะ
อาจารย์มิ้วอภิชยาอังควิภาสของวิทยาลัยวิทยาลัยนวัตกรรม
ค่ะ
มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะสำหรับการเอื้อเฟื้อนะคะฉากสวยๆให้กับรายการของเรา
ค่ะ
และแน่นอนว่าในช่วงนี้เนี่ยที่แก้วบอกว่าฟรี
อืม
ฟรีอะไรฟรีคะคุณหมอนนนี่
ปรึกษา
โอ้โหใช้คำโอ้โหใช้คำเป็นคุณหมอมาก
ดวงชะตา พยาการพยากรณ์ดวงชะตา
โอเคปรึกษาอ่ารับการพยากรณ์ดวงชะตาคุณหมอรับปรึกษาปัญหาหัวใจปะเกิดคนโทรมาเป็นแบบหนุ่มๆแล้วมาจิ้วจิ้วคุณในรายการอย่างเงี้ยคุณทำไง
อืม ส่งรูปมาเลย <laughs> ขอดูรูป
อ๋อขอดูรูปก่อนเอ้ยดูดวงก็เห็นแล้วมะต้องดูรูปเหรอ
ดูรูปส
อ๋อดูรูปปกติการรับการพยากรณ์ของเราเนี่ยจะมีเงื่อนไข
ิอืม ค่ะ ค่ะ
ว่าต้องมีใบดวงของสถาบันแต่ตอนนี้เพื่อการเสิร์ฟสิ่งต่างๆให้กับคุณผู้ชม
อ่า อืม
ชัดเจนรวดเร็วฉับไวง่ายขึ้น
ค่ะ
ไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรแล้วล่ะแต่ขอหนึ่งคำถามที่ชัดเจน
อืม ใช่ ใช่
อย่าประเภทแบบว่า
อ่ะ
หนูเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มที่ศาลพระภูมิค่ะอาจารย์แก้วรู้ไหมคะว่าคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้นะคะ
เออค่ะ อย่างนี้ได้ไหม หนูหนูคุยกับผู้ชายสามคนอยู่
ไม่ได้
เอาคนไหนดีได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้สิถ้ารู้ขนาดนั้นคงไม่มานั่งทำรายการแบบนี้แล้วล่ะนึกออกไหม
แล้วแล้วตัวอย่างตัวอย่างคำถามนี่ยังไงดีนะอาจารย์แก้ว
ตัวอย่างคำถามเนี่ยจริงๆแล้วท่านอาจารย์ลักษณ์มีมีได้พูดหรือบอกไปในไลฟ์สดของท่านเมื่อวันศุกร์แล้วนะก็คือทุกอย่างต้องชัดคุณอย่าคิดว่าหมอดูหรือหมอจริงๆอย่างคุณหมอนนนี่เนี่ยหรือแก้วเนี่ยเป็นเป็นแบบหลับตาแล้วก็แบบอืมอืมอืมคุณมีผู้ชายห้าคนหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ใช่
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ อ่า ค่ะ อืมอ่ะอ่ะ
วันเดือนปีเวลาเกิดคุณต้องมาให้ครบ
ชัดเจนนะคะ เวลาเกิดนี่ขอชัดๆนะคะ
คุณหมอถ้าเขาบอกว่าบ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นอะ
อืม ไม่ได้อะ
ต้องระบุ
ต้องระบุค่ะ เพราะว่า ด ดวงดาวเนี่ยโคจรอยู่ทุกเวลาเลยนะคะ
ค่ะ
ใช่ โคจรไป ล ลัคนาก็เปลี่ยนไปด้วย
โคจรไปลัคนาก็เปลี่ยนไปถูกต้อง
ใช่ ไม่งั้นเราจะไม่แม่นนะคะ
เรานะ คือเราสองคนเนี่ยจะไม่แม่นก็
<laughs> เราจะไม่แม่นนะคะ
ถ้าคุณไม่รู้เวลา
ใช
ใน่รายการเราพยากรณ์ให้โดยตั้งเวลาไว้ที่เอ่ออาทิตย์อุทัยหรือพระอาทิตย์ขึ้น ซึ่งมันจะตรงกับช่วงวันที่เกิดของคุณหรือราศีตามวันที่
อืม ค่ะ
แต่ความแม่นยำต้องบอกก่อนว่ากรณีนั้นหกสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ใช่
เท่านั้น
ค่ะ
อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณเคลมไม่ได้นะ <laughs> คุณเคลมคืนไม่ได้นะ
<chuckles>
คือ หกสิบ เท่านั้นสำหรับคนที่ไม่รู้เวลาเกิด หกสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าใครแบบ
ค่ะ
โอ้โห หนูเกิด แปดโมงเช้า สิบเจ็ดนาทีค่ะ
อืม
เก้าโมงเช้า สี่สิบเจ็ด ค่ะอย่างเงี้ยคุณไปเลย
ค่ะ
แม่นยำแน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เสียวิชาครู อันนี้คืออย่างแรก
ค่ะ
วันเดือนปีเวลาเกิดต้องมี
ใช่
สถานที่เกิดต้องมา
อา
นั่นหมายถึงจังหวัด
ค่ะ
คุณเกิดอุดร กรุงเทพ
อา
นราธิวาส เกิดจีน เกิดอเมริกาต่างๆ ต้องมาให้ชัด เพราะว่ารากของกำเนิดของดวงดาวในแต่ละจุดเกิดเนี่ย โดยเฉพาะยิ่งแต่ละประเทศเนี่ย
ค่ะ
ต่างกัน
ค่ะ ค่ะ
มันมีเรื่องของเวลาอยู่เนาะ จุดเวลา
อืมใช่ๆเป็นเส้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้
เส้นรุ้งเส้นแวง
โอ้โห มาเลยวิชาการตามสไตล์คุณหมอเลยจ้า เส้นรู้สึกละ
<laughs> Latitude Longitude ใช
จิจูด ลองจิจูดโอเค
่
<laughs> แล้วก็ใช่ค่ะ เบอร์โทรทีมงานถามว่าเบอร์อะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะบอกสักครู่หนึ่งแล้วก็บอกไปแล้วว่าดูดวงฟรีเราไม่มีเงื่อนไขอะไร
อื ม
ขอแค่คำถามที่มันตรงๆ
ค่ะ
อย่างเช่น ปัจจุบันนี้รับราชการค่ะ
ค่ะ
มีความตั้งใจว่าอยากจะทำอาชีพเสริม ควรทำอะไรดีคะ
อืม ค่ะ
ปัจจุบันนี้ทำงานเป็นลูกน้องลูกจ้างค่ะ สามารถที่จะออกมาประกอบกิจกรรมเป็นเจ้าของธุรกิจได้ไหม
อืม ค่ะ
ส่วนความรัก คุณอย่ามาถาม
<chuckles>
สามีหนูมีกิ๊กค่ะ จะกลับมาไหมคะ
ค่ะ
ถ้ารู้อย่างนั้นหมอนนนี่ไม่นั่งโสดอย่างนี้หรอกค่ะคุณ
<laughs> ไม่ ไม่มีสามีไงก็โสด
อ๋อไม่มีสามีก็โสด
ชอบโสดค่ะ
ก็โสด ก็คือว่าถ้าเกิดว่าความรักอยากจะให้คุณถามในลักษณะของเป็นคำถามที่เป็นแฟกต์หรือเป็นเหตุเป็นผลอย่างเช่น
อืมค่ะ ค่ะ
ดวงดิฉันแต่งงานมาแล้วนะคะ
อื
ปัจจุบันมีครอบครัวมีสามีเกิดปัญหาครอบครัว
ม ค่ะ ค่ะ
อยากจะถามว่าในช่วงครอบครัวที่มีปัญหาเนี้ยแนวโน้มของปัญหาจะเป็นไปในทิศทางไหนคะ จะดีขึ้นไหมคะหรือบางคนอาจจะมีโจทย์เคยมี
ค่ะ อื ม ค่ะ
ดิฉันอยากจะหย่ากับสามีค่ะ
อื
ถ้าอย่างนั้นคุณต้องตั้งธงมานะเพราะจะให้แล้วบางคนแต่จะมีบางคนที่แบบอยู่ต่อหรือจากไป
ม ค่ะ อืม
ดิฉันไม่ใช่สำนักพิมพ์ใยใหม่ ไม่ใช่พี่ช่อยพี่ออด
ค่ะ <chuckles>
<laughs> คือจะอยู่ต่อหรือจากไปตอบไม่ได้ จะไม่ชี้นำ
ค่ะ
เพราะความรักเป็นเรื่องของคนสองคน
ค่ะ ใช่แล้ว
นะคะการจะถามเรื่องความรักหรือบางท่านโสด ถามลักษณะเนื้อคู่ตอบให้
อื
เนาะ หรือบางท่านจะแบบหนูอยู่มา
ม
สี่สิบ สี่สิบห้า ปีแล้วค่ะ อยู่มา
ค่ะ
สี่สิบห้า ปีแล้วค่ะ มีโอกาสจะมีคู่แท้ไหม หรือควรจะอยู่เป็นโสดทำงาน
อา
ตอบได้
ว่ากันไป
ว่ากันไป
ใช
ขายที่
่ อา
ตอบได้
ค่ะ
นะ แต่ประเภทแบบว่า เอ่อ อะไรที่มันผิดกฎหมายไม่ถูกต้องขอร้องอย่าถาม
อืม ค่ะ
อย่าคุกไปพร้อมกัน
ใช่
<laughs> ไม่ดีนะ ตอนนี้มันชวนคุกหลายเรื่องเหลือเกิน
อืม
นะคะ แล้วก็คำถามขอให้เป็นคำถามที่ถูกต้องตรงประเด็นชัดเจน ตอบให้หมด แต่ถ้าเกิดใครถามไม่ตรงประเด็น แก้วกับคุณหมอนนนี่ต้องบอกก่อนเลยว่าขออนุญาตตัดสาย
ใช
เพ่ราะคุยไปมันก็เท่านั้นอะจริงๆคุยไปก็
ค่ะเปลืองค่าโทรศัพท์
<laughs> ใช่ค่ะ ก็ให้ท่านอื่นที่เขามีเป้าหมาย มีคำตอบที่เขาต้องการอยากจะฟังเนี่ย ให้เขาโทรเข้ามาดีกว่า
ค่ะ
คุณผู้ชมเนี่ย
ค่ะ
เรื่องราวดีๆในช่วงดูดวงดูดาวก็จะเป็นอะไรแบบนี้แหละนะคะ เป็นเรื่อง
ค่ะ
เอ่อ เกี่ยวกับศาสตร์แห่งการพยากรณ์ทั้งหลายทั้งแหล่นะคะ แล้วก็แต่เราเนี่ยพยากรณ์ดวงชะตาเป็นลักษณะของโหราศาสตร์ไทย เอาเป็นว่าวันนี้เบิกฤกษ์
อืม
preliminary ของเรารอบซ้อมใหญ่เอาสักหนึ่งสายแล้วกันดีไหม
อา ใช่ ๆ
หนึ่งสายนะคะ คุณผู้ชมขอหนึ่งสายพอ เพราะว่าแก้วมาบอกให้คุณได้รู้ว่ารายการเราไม่ได้หายไปไหนมาพร้อมกับรูปลักษณ์แบบนี้แล้วก็เรื่องราวดีๆที่บอกในวันนี้ครบไหม
อื ม ค่ะ ค่ะ ครบนะ
ครบนะ
ใช่
คุณ คุณอย่าเอาหน้าม้ามาประมูลของนะ แก้วสั่งห้ามเลยนะไม่ได้นะ คุณหมอเนี่ยเผลอไม่ได้
ทำไมต้องรู้ทันด้วยอะ
พอเห็นแววตาคุณไงคุณแบบมองของแล้วแบบอะไรเงี้ย
<laughs>
เพราะคุณหมอเป็นสายเก็บนะคะ อ่ะ คุณผู้ชมค่ะ สำหรับคนที่อยากจะรับการพยากรณ์ดวงชะตานะ
ใช
แก้วกั่บคุณหมอนนนี่ หรือถ้าเป็นผู้ชายโทรมาอยากจะคุยกับคุณหมอนนนี่คุณก็บอกเลยนะก็ให้คุย
ไม่ไม่ก็คือก็คือไม่ต้องโทรมาหน้ารายการก็ได้ทักไปหลังไมค์ก็ได้ค่ะ
น่าเกลียดที่สุดเลยหมอ ถ้าใครแบบ อืม เนี่ยจะคุยกับหมอนนนี่อาจารย์แก้วไม่ต้องนะ ก็บอกเลยไม่เป็นไรนะคะ เบอร์โทรนะคะ คุณผู้ชม ศูนย์ แปด หก
ค่ะ
เจ็ด แปด เก้า
ค่ะ
เจ็ด สี่ สองศูนย์
อา
นะคะ ขอหนึ่งสายพอละกันวันนี้เพราะคุณหมอต้องกลับเพ่ชรบูรณ์น่าโทรมาได้เลยนะคะ
ใช โทรมาเลยเนาะ
ในระหว่างที่รอสายเนี่ย คุณหมอถ้าเกิดว่าเขาบอกเขาไม่คุยกับแก้ว แก้วออกรายการกลับบ้านเลยนะเกิดแบบ
อุ๊ยไม่ได้ไม่ได้จันแก้ว
เขาจะต้องคุยกับคุณหมอนนนี่อย่างเงี้ย
จันแก้วไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูไม่ได้
อุ้ยเฮ้ย คุณหมอมีสายเข้าแต่แก้วตั้งสั่นนะนี่ไง
เฮ้ยจริงเหรอโอเคโอเคโอเค
นี่ไงมีสายเข้าละ เดี๋ยวแก้วรับให้ เดี๋ยวแก้วรับให้นะเดี๋ยวแก้วต้องเปิดลำโพง
ได้ค่ะ
อุ้ยโทรไวมาก เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดลำโพงนิดนึง สวัสดีค่ะ
ครับ
ได้ยินเสียงแก้วชัดไหมคะ
ครับ
ชัดไหม
ได้ยินชัดครับ
อ้าวชื่อ
อ๋อ
ชื่ออะไรคะชื่ออะไร
อ๋อตอนนี้ชื่อการ์ตูนครับ
การ์ตูนอุ้ยชื่อน่ารัก
การ์ตูน น่ารัก
ทำไมจะคุยเองใช่ไหมคะ
ไม่
คุณการ์ตูน คุณการ์ตูนดูรายการเนี่ยเป็นแฟนเพจของพระดีร้อยแปด หรือเป็น เอฟ ซี แก้ว หรือเป็น เอฟ ซี คุณหมอนุนนี่
อืม
เป็น เอฟ ซี ทั้งสองคนเลยครับ
อ
อุ้ยอยู่เป็น
ืม
<laughs> คุณการ์ตูนขอบคุณมากนะคะ อ่ะ คุณการ์ตูน เดี๋ยวแก้วขออนุญาตถามก่อนว่า วันนี้คุณการ์ตูนจะถามเรื่องอะไร
วันนี้จะถามเรื่องอ่าการงานครับ
อ
การงานถามืว่าอะไรคะ
ม
อ่าจะถามว่าตอนเนี้ยคืออ่าเหมือนกับ จะไปสมัครงานไว้อะไรเงี้ยครับจะได้จะได้ไหมครับ
อ๋อ ตอนนี้สมัครงานใช่ไหมคะ
อื
อ๋อ
ม
ใช่ครับ
สมัครงานนะอ่ะ งั้นเดี๋ยวแก้วขออนุญาตอย่างนี้ คุณการ์ตูนบอกวันเดือนปีเวลาเกิดหน่อยได้ไหมอ่ะ แก้วจะต้องผูกดวงนะ
ค่ะ
อ่า
ยี่สิบ
สองพันห้าร้อยสามหนึ่งครับ
ค่ะ ยี่สิบเก้า ธันวานะคะ สองห้าสามหนึ่ง นะคะ
อื ม
เวลาเกิดทราบไหมคะ
เวลาเกิดอ่าตีหนึ่งเก้านาทีครับ
ตีหนึ่งเก้านาที อ่า เดี๋ยวแก้วผูกดวงนิดนึงนะคะ
ค่ะ
โปรแกรมผูกดวงโหราศาสตร์ของเราเป็นโปรแกรมตามสายสถาบันพยากรศาสตร์ของท่านอาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ คุณการ์ตูนพร้อมหรือยังจ๊ะ
อ่าพร้อมแล้วครับ
อ่ะ พร้อมนะคะ อ่ะ ผูกดวงตามวันเดือนปีเวลาที่เกิด ยี่สิบเก้า ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด
ค่ะ
เวลาตีหนึ่งเก้านาที
ค่ะ
คุณการ์ตูนตั้งใจฟังแก้วนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยกัน คุณฟังแก้วพูดก่อน อย่าเพิ่งพูดสวนมานะคะ อ่ะ คุณการ์ตูนเกิดลัคนาราศีตุล
ค่ะ
ตามเวลาที่เกิดคือตามเวลาตกฟาก
อื
ถ้าตามช่วงวันที่เนี่ย
ม
ตามช่วงที่เขาเกิดถ้าเป็นช่วงวันที่เนี่ยจะเป็นพิจิก
ค่ะ ค่ะ
เออธนูขออภัยธนู แต่ว่าพอเขาแจ้งเวลาเกิดมาตีหนึ่งเก้านาทีเขาเกิดเช้ามืดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นลัคนาตามเวลาตกฟากเลยคือตุล
ค่ะ อืม ค่ะ
แน่นอนนะคะว่าคนเกิดราศีตุล
ค่ะ
คุณหมอนนนี่เกิดราศีอะไร
ราศีตุลค่ะ
คุณหมอพูดอยู่ใช่ไหมต้นรายการว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากดาวยก
ใช่แล้ว
อ่ะทีนี้เขาถามเรื่องการงาน
ค่ะ
เราต้องดูก่อนว่าดาวการงานเดิมเนี่ยของคุณการ์ตูนเนี่ยคืออะไร
ค่ะ ค่ะ
คุณเกิดราศีตุล
ค่ะ
ดาวการงานเดิมคือพระจันทร์
ค่ะ
พระจันทร์เดิมของคุณเนี่ยอยู่ไหนกัมมะคุณหมอนนนี่ดูดวงเขาซิอ่ะเดี๋ยว่ดูไปพร้อมๆกับแก้วกัมมะ
ใช ค่ะ
ปัตตนิมรณสุภกัมมะกัมมะลาภะ
ลาภะ
ดวงชะตาคุณการ์ตูนเนี่ยกัมมะเป็นลาภะ
ค่ะ
ดวงชะตานี้มีงานแล้วมีลาภ
ค่ะ
มีงานแล้วก็นำไปสู่เรื่องราวโชคลาภความสำเร็จหลายๆอย่างหลายๆประการเลยในชีวิต
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยในช่วงจังหวะที่ผ่านมาก็ต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะ
ค่ะ
ในช่วงจังหวะที่ผ่านมาคุณการ์ตูนมีดาวดวงหนึ่งคือดาวเสาร์
อื
ดาวเสาร์ดวงนี้
ม
ทับดาวเสาร์เดิมของคุณการ์ตูนอยู่
ค่ะ
เมื่อเสาร์ทับเสาร์เดิมมันจึงส่งผลอย่างนี้คุณตั้งใจฟังก่อนนะหนึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงงานตกงานโยกย้ายมีเหตุไม่คาดฝันที่มันเป็นจุดของการเปลี่ยนแปลงชีวิตบางทีอาจจะทำงานนี้อยู่ทำมาสักระยะหนึ่งสักพักหนึ่งแล้วแต่เสาทับเสาเดิม
อืม ค่ะ ค่ะ อื ม
อาจจะมีการสมมุตินะอันนี้ยกตัวอย่างเดี๋ยวถามเขาว่าจริงไหมมีการ
ค่ะ
lay off หรือมีการปิดหน่วยเหมือนกับที่เราเห็นปิดโรงงานปิดต่างๆเขาอยู่ในส่วนนั้น
อื ม ค่ะ ค่ะ
จึงเป็นเหตุแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เขาเสียงานหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานเพราะฉะนั้นต้องถามก่อนว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์นี้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเกิดครับ
เป็นยังไงไหนลองบอกซิ
อื ม
อ่าเหมือนกับอ่าตเหมือนกับอ่าบริษัทมีปัญหาครับ
แล้วก็ทำให้คุณการ์ตูนอยู่ในสภาวะของการที่ไม่มีงานถูกต้องไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะเข้าใจละอ่ะเข้าใจละเพราะฉะนั้นนี่อย่างนี้ค่ะคุณหมอนนนี่คุณหมอนนนี่บอกแก้ว่าดาวพฤหัสคือดาวแห่งโชคดี
อื ม ค่ะ ใช่ค่ะ
กำลังจะโคจรยกย้าย
ใช่ค่ะ
ในวันที่สิบสี่พฤศจิกายน่เป็นอะไรกับราศีตุล
ใช เป็นปฐมเกณฑ์
ไหนมีกรอนจำกรอนได้ไหมคะ
พระสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อย
พฤหัส ถูกต้องแล้วดาวพฤหัสบดีดวงนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ได้เกณฑ์เปล่าๆนะ
ค่ะ ค่ะ
เล็งกับเรือนภพการงานเดิมของชาวราศีตุลแปลว่าคุณการ์ตูน
อื ม ค่ะ ค่ะ
จะมีโอกาสสมัครงานได้งานในช่วงตั้งแต่วันที่สิบสี่พฤศจิกายนเป็นต้นไปอย่างมั่นคงแต่ช่วงนี้จะเริ่มดีขึ้นแล้วนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรเดินหน้าที่ผ่านมาเนี่ยช่วงเท่าไหร่นะยี่สิบเอ็ดกันยายนเนี่ย
อืม ใช่
จะเริ่มมีสภาพที่ดีขึ้นกว่าเดิมเป็นลำดับแต่งานที่จะสมัครแบบมั่นคงลงตัวเลยมีความสำเร็จเลยจะเป็นช่วงสิบสี่พฤศจิกายนโคตรมั่นคงเลยนะคุณการ์ตูนแปลว่าไอ้ที่เสียไปหมายถึงงานที่เสียไป
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่เป็นไรมันจะนำมาซึ่งโอกาสดีๆเพราะดวงชะตาคุณนะเสียงานแต่ว่าคุณไม่ได้ตกอับไม่ได้ลำบากนะคะแล้วดาวการงานเดิมเป็นพระจันทร์กัมมะลาภะดาวจันทร์ค่ะคุณหมอนนนี่เป็นงานด้านไหน
ค่ะ ค่ะ ดาวจันทร์เป็นงานบริการ
อ่ะงานอะไรอีก
เกี่ยวกับความสวยความงาม
อ่ะก็ได้
ค่ะ ทำอาหารก็ได้
อ่า
ค่ะ
งานที่ต้องใช้ service mind
ใช่
งานบริการทั้งหลายการเดินทางก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าคุณการ์ตูนไปสมัครงานที่เกี่ยวข้องกับตามที่แก้วได้บอกไปกับคุณหมอนนนี่ได้บอกไปเนี่ยรับรองสิบสี่พฤศจิกายนคุณมีข่าวดีแน่นอน
ค่ะ ปัง
อ้าวปังเออติดบอกท้ายอย่างนี้ให้แก้วนะปังอ่ะคุณการ์ตูนเป็นยังไงบ้างฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
<laughs>
ก็ ดีใจแอบดีใจครับ
แล้วเดี๋ยวยังไงถ้าช่วงดาวยกย้ายแล้วสิบสี่พฤศจิกาคุณส่งข่าวมาด้วยนะคะว่ามีโชคดีเรื่องงานไหมเพราะตามดวงจะได้งานจริงๆแต่นับตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ อื
เนี่ยล่วงไปเรื่อยๆกันยาตุลาก่อนถึงสิบสี่เริ่มดีขึ้น
ม ค่ะ
สิบสี่คือดีมาก
ค่ะ
โปรเจกต์ใหม่โครงการใหม่รับรองได้ว่าจะเป็นงานที่คุณทำแล้วอะว้าวแน่ๆนะคะเป็นกำลังใจให้นะคุณการ์ตูน
อื ม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อุ๊ยเสียงเขาใส่เนาะ
โอ้น่ารักน่ารัก
แต่อายุตามดวงเขาอายุก็สามสิบเอ็ดแล้วนะเพราะเขาเกิด่ปีสามหนึ่งนะคะ
ใช ย่างสามสิบสอง
ยังสามสิบสองยังไม่แก่
ค่ะ ยังไม่แก่ใช่ไหม
รุ่นเราคราวเดียวกับเราแค่เลขสามเท่านั้นเองอ่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับในช่วงดูดวงดูดาวแก้วกับคุณหมอนนี่จะดูให้คุณแบบเนี้ยแต่คุณการ์ตูนเขาถามดีนะ
ค่ะ อื
คือเขามีสภาวะของการสมัครงานเออแต่เราก็ลืมถามเขาเนาะว่าเขาทำงานอะไร
ม ค่ะ นั่นน่ะสิ
เออแต่เขาไม่ทวง ไม่ทวงก็ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าไม่ทวงก็แปลว่าเออยังยังคงน่าจะเข้าเขาเพราะถ้าเกิดเขาไม่ได้ทำอย่างที่เราบอกไปเขาคงทวงมาแล้วนะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครอยากจะรับการพยากรณ์ดวงชะตากับแก้วกับคุณหมอนนนี่แบบนี้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ศูน แปดหก เจ็ดแปดเก้า เจ็ดสี่สองศูนย์ แต่วันนี้ขออนุญาตรับสายเดียวเพราะว่าคุณหมอเราต้องกลับเพชรบูรณ์เพราะว่าเมื่อสักครู่หน่วยข่าวหน่วยข่าว
ใช่ หน่วยข่าวกรอง
บอกว่าพายุกำลังจะเข้าด้วยนะคะตั้งแต่วันนี้ถึง
ใช่ค่ะ <chuckles>
ยี่สิบ ตุลาพายุเข้าที่ใดแห่งใดนะคะที่กำลังเผชิญภัยพิบัติอยู่ทางเราทางรายการพระดีร้อยแปดก็เป็นกำลังใจให้นะคะแล้วรายการเราจะขออนุญาตงดอีกสองจันทร์
อื ม ค่ะ
จันหนึ่งเป็นทริปทำบุญของคุณหมอเขานะคะอนุโมทนากับเขาไปส่วนอีกจันหนึ่งนะคะแก้วติดไปร่วมบุญกฐินที่วัดบ้านเด่นกับท่านอาจารย์ลักษณ์
ค่ะ อื ม
อนุโมทนากันสองคน
อนุโมทนา
<laughs> แล้วเราก็จะมาจัดเต็มโดยเฉพาะช่วงประมูลวัตถุมงคลถ้าคุณพลาดแก้วจะบอกให้ว่าคุณจะเสียใจเพราะว่าที่เอามาให้ดูเมื่อสักครู่เนี้ยแก้วประมูลหมดเลยด้วยราคาที่
<laughs> ค่ะ เริ่มต้นศูนย์บาทจ้า
อือหือไหนเคาะหน่อยสิเคาะหน่อยเคาะหน่อย
ถ้าคุณพลาดดิฉันรวบ
หมอไม่เก็บอาการเลยนี่แก้วเริ่มหวั่นๆใจแล้วเนี่ยสรุปคนที่ประมูลได้นี่คือจะเป็นหน้าม้าคุณหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะส่งท้ายค่ำคืนนะคะสามทุ่มตรงรายการเราจะจบประมาณนี้คุณจะได้ไปทำกิจกรรมอย่างอื่นกันนะคะแล้วพบกับรายการพระดีร้อยแปดแก้วและคุณหมอนนนี่นะคะในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนวันนี้รอบ
<laughs> อืม ค่ะ
preliminary ก็ขอให้คุณมีความสุขกับรายการที่เราจัดมาสวยสดใสสีสันสดใส
ค่ะ อ่า
ขอบคุณคุณหมอนนนี่ที่วันนี้มีคิวกับเพชรบูรณ์แต่ว่ามาจัดรายการให้นะคะ
<laughs> ค่ะ
แล้วพบกับรายการพระดีร้อยแปดในวันจันทร์ต้นเดือนพฤศจิกายนนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ